มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตนะคะจับผิดท่าทางดาราสาวชื่อดังหลัง FC ยกมือไหว้ขอบคุณค่ะ เป็นอีกหนึ่งซุปตาสาวมากความสามารถแล้วก็เก่งสุดๆนะคะ อย่างสาวแพทณปภาตันตระกูล คุณแม่ของน้องเรซซิ่ง ซึ่งแม่แพทนั้นก็โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน แล้วก็มีแฟนคลับติดตามอย่างเหนียวแน่น ทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปส่องคลิปหนึ่งจากผู้ที่พบเห็นแม่แพทตัวจริงนะคะ โดยคลิปนี้เป็นคลิปที่แม่แพทเองยืนเซลฟี่กับแฟนคลับ ที่ขอถ่ายรูปในร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งนะคะ โดยงานนี้ทำเอาแฟนคลับอีกหลายคนเห็นคลิปนี้ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ชมในความสวยสง่าหุ่นดีตัวเล็ก ที่บางคนเคยเจอแม่แพทตัวจริง แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าตัวจริงสวยมากค่ะ แต่งานนี้นะคะไม่พ้นดราม่าเมื่อชาวเน็ตบางส่วนจับผิด นาทีที่เด็กเองยกมือไหว้ขอบคุณแม่แพท หลายคนนะคะบอกว่าแม่แพทน่าจะยกมือไหว้ตอบรับเด็กก็ดี บางก็บอกว่าแม่ยิ้มแล้วก็พยักหน้าตอบรับแล้ว เรื่องแค่นี้ไม่น่าจะเอามาดราม่ากัน อย่างไรก็ตามนะคะ คอยคอมเมนต์กันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ